คือแบบผมก็เล่นมาเก่งแล้วอะครับ เอา hard แล้วกันครับ รอบที่แล้วเล่นอะไรนะ normal อะ hard รอบนี้ขอเพิ่มระดับดีกว่า
Normal
ไม่กลัวนะครับ
ใช่
แค่เกรงเลยท่านผู้ชมท่านครับ วันนี้อยู่กับ Lunch Lady ในคลิปที่สองแล้วครับ วันนี้จะไปตะลุยแบบไหนต้องเลือกแบบนะ Hiking High School ก็เหมือนเดิมครับที่เราผมไว้
บีค่ะ
น่า เอาผมมิกซี่คัสตูดิโอครับ
มังครับ
ไปรอบนี้มีความพร้อมอย่างมาก เตรียมการอย่างดีคือ ถ้ามีพยาบาลเราสามารถชุบตัวเองได้ ถ้าเจอผีให้ปิดไฟฉายแล้วอยู่ในห้องเงียบๆน่าเป็นทริค
อา อุ๊ย
ไป
นำ ๆ ๆ
มิกกี้นะมิกนะ
อ๋อ
อุ๊ย มันมีอันนี้ด้วยอะ
โห high school ทีนี้เรามาอยู่ระดับ
ท่ออะไรอะ
เฮ้ย
สูงขึ้น อะไร
รอด้วย
เฮ้ยเราต้องเช็คทีละห้อง
เฮ้ย
เหรอเหรอโอเคโอ
ไม่ใช่ที่ห้อง
เช็ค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 เรตติ้งหน่อยเบเบเช็คเรตติ้งหน่อยฮันเน่
เคโอเค เสียงอะไรอ่ะ
มันน่าจะเป็นเสียงท่ออะไรสักอย่างหรือเปล่า
ตุ้ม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 
อันนี้คืออะไรอะ
เฮ้ยลองค้นดีๆนะ
เฮ้ยเจอ
ห้องเรียนเหรอ?
เฮ้ย
นั่นๆๆ
ข้อสอบ
เจอแล้ว
เฮ้ย มาถึงก็เจอ หนึ่ง แผ่นเลย
เอ้ย
อุ๊ย
เฮ้ย
อันนี้เรียกเลยแบบ
เออ
ไอ้
เฮ้ยๆๆ
เฮ้ย
ๆ ๆ ๆ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
อุ้ยน้ำ
เฮ้ย มันมีกับดักด้วยอะ
ไม่ใช่ มันเป็น เอ่อเขาเรียกท่อมันร้อน โดนโดนท่อร้อนก็เลยล้ม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดไฟฉายปิดไฟฉายปิดลูกปิด
ฮะปิดแล้วปิดแล้ว
พี่ล้มอ่ะ พี่ล้ม พี่ล้ม
โดนทอด
อยู่ข้างหลัง
เฮ้ย
อุ้ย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 เกือบโดน
ความ เฮ้ย ได้ ได้แผ่น สองแล้ว ได้แผ่น สอง
โอเคโอเค
Medkit อยู่ไหนอะ Medkit ไม่ค่อยมีเลย
รอด้วยยายยายยาย
เกือบแล้วเกือบแล้วออกมาออกมาตรงนี้เคลียร์แล้ว
เราต้องหา med kit มาช่วยไว้
มาถึง มาถึงก็คลานเลยเนี่ย
ไม่ไหวเฮ้ยไม่ดูจาก
ว้ายว้ายมันมาแล้วมันมาแล้ว
ตามมา
ใคร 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 ใครวิ่งหนี
พี่พี่พี่ พี่พี่
เอาละ เอาเรียบร้อยมีคน
อุ้ย
อุ๊ย อุ๊ย ผม อุ๊ย ผมโดน ผมโดนความร้อน ร้อน ไม่
เหลือมีคนเดียว
อีกแล้วเหรอ
ไอ้ท่อร้อน
มามิกมิกหนีมาซ้าย มาซ้าย มาแล้ว ป้ามาแล้ว
มันเปิดประตูไม่เป็น
เป็นเป็น
ไปแล้วไปแล้ว
เปิดเป็น ไอ้ผมเปิดไม่เป็น
มันไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
มันอยู่กันแค่สามคน มันวิ่ง มันวิ่งไล่แล้ว
พี่ประตูไม่ได้
พี่ทางตัน
เปิดได้ไหม เปิดประตู
เฮ้ย
ชิบ
สามนาที
โอเค
เอาละ
โอ้โห ไป รอบนี้แหละของจริงบอกเลย
มาละ
มาได้หมด ระวังท่อด้วย ดูท่อไว้ดีๆ
เฮ้ย เจอกล่องพยาบาล
med kit หยิบเลย
เฮ้ย สวย
ตกใจเสียงเก็บของ
เฮ้ยเจอกระดาษแล้วเหรอ
เฮ้ย
ใช่ใช่ผมเจอแล้วเสียงมันเดิน
มันมามันมา
ไหน
มันอยู่บนหัวเรา
เดินอยู่ไหน
เราเราต้องเดินเบาๆนะพอได้ยินเสียงปิดประตูเอ้ยปิดไฟฉาย
ทุกคนอยู่ไหนอะ
ยังไง
ไม่เห็นเลยอะ
ไม่เห็นอะไรก็เธอเดินอยู่เนี่ย
ไม่ไม่ใช่เขา
เอ้านี่ใครอ่ะ
เอา
มังมังเหรอ
เอานี่นี่ผมนี่หว่าเอ้าทำไมทำไมผมเป็นตัวพี่บีอ่ะผมเลือกตัวสีขาวนี่
<laughs> เอ้า เธอไปไหนอ่ะ
เขาอยู่ห้องเดิมทุกคนอยู่ไหน
ผมเป็นตัวพี่บีเฉยเลย
อันนี้ ตอนนี้บีเป็นใส่เสื้อ
อ้าวแล้วพี่เป็น
อะไรวะเนี่ย
ขาว
แล้วพี่เป็นใครอ่ะ
เฮ้ย
เธอใส่เสื้อขาว
พี่พี่เป็นผม
วิวีเป็นหัวโล้นอ่ะเป็นโล้นอ่ะโล้นจริงๆ
อืม
ใช่
เลย
จำสลับกันแล้วกัน
เฮ้ยเจอกุญแจ
โอ้สวย
โอเค
สวย
เธอจำไว้นะ
บีคี
Hallway B key
เธอต้องเดินนำเธอมีกุญแจ
อันนี้เป็นห้องอะไรอ่ะ cafeteria key ไปไม่ได้
อุ้ย
เฮ้ยทอร้อนทอร้อนทอร้อนระวังระวัง
อันนี้อะไรไม่รู้มัน
เฮ้ยเรา ต้องไปเปิดตรงนั้นเหรอ
close wall อ๋อ นี่ไงปิดวาล์วได้ปิดวาล์วได้
โอ้ใช้ตาจ้องปิดแล้วเนี่ย
โอเค
เอ้ยสวย
ขณะนี้นะครับ
พี่ลองเปิดประตูตรงนี้
เรากำลัง
ไม่
เปิด
อยู่
ได้
ไม่ได้
ใน ห้องอยู่ในโรงเรียนร้างแห่งหนึ่งนะครับ
เฮ้ยมาแล้ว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 
เราต้อง
ว้าว
มาแล้ว
มาจริงมาจริง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จุกเลยรอจุกรอจุ
มันรู้มันรู้ว่าเราอยู่นี่
หายแล้ว
กรอจุกว้าว
เราเราจุกเราจุกเฮ้ยมาทางซ้ายทางซ้ายเราออกขวาเราขวา
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนว้ายว้ายว้าย
เราขวาเราขวา
ที่ไหนอะ
เร็วเร็ว
ไอพี่นันดาเหรอ
โอ้ยมันปากระทะมันปากระทะได้เว้ย โอ้ย
เฮ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยทุกคนอยู่ไหน
มันโคตรโหดเลยอ่ะ
มัน
พี่ชุบเด้ง
มันปากระทะได้เนอะ
เขาจะจุกมันยังไงดีอะฮัลโหลมันมาแล้ว มันมาแล้ว
จุกไปจุกไปก่อนจุกจุกไปก่อนพี่
โอ้โห
ระวังอย่าอย่าเดินอย่าเดินไปเส้นตรงอย่าเดินไปเส้นตรง
แล้วมาจุกอย่างนี้
เออ
อ่า อย่า
มันปลากระทะอะ
เข้ามาเร็วเข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
อ่ามันตามมาแล้วอ่ะ
นี่
ว้า
เราต้องหาพยาบาล
ว้า
พี่ไว้เปิดประตูตรงนั้นเลยพี่ไว้เปิดประตูตรงนั้น
ย
อย่าวิ่ง
มันตาม
ประตู
เป็นเส้นตรงก็
มา
ไหน
พอมันปาได้
มันตามมันตามไม่รู้ประตูอยู่ตรงไหนอะอยู่ตรงไหนกันนะวิ่งวนหลายรอบแล้วเนี่ย
อยู่อยู่ตรงนี้ พี่พี่ด้านหลังด้านหลังพี่
วนอยู่วนอยู่วนวน
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เจอผมพี่ก็รู้นี่นี่
มัน มันไปใครวะ
มันตามพี่มันตามพี่มันตามพี่
พี่พี่มาแล้ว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  พี่เปิดตรงนี้พี่เปิดตรงนี้
ไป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 
โอเคเลย
go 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 ตัน
มันเดินเร็วมาก
ตันตันตัน ชิป
เฮ้ยคันนี้ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
เข้าห้องเข้าห้องเข้าห้อง ไปเร็ว
พี่บีอย่าวิ่งตามหลังมันพี่บี
ไปเร็ว มิกตันตัน
ปุ้ง เอาแล้วเอาแล้วเอาเอา เอาไงดี มิก
โอ้โหลาโลกแล้วจ้าเอ้ยบอก
ตัน
ไปแล้ว
โดด
เจอกล่องพยาบาลเดี๋ยวไปชุบให้ มิก
ช่วยด้วย
ล้มหมดเลยเหรอ
ไม่เขาอยู่นิ่งๆเขาปิดไฟเงียบๆคนเดียวเขาเขาอยู่คนเดียว
มิกรอแป๊บ พี่มาแล้วพี่มาแล้ว
เรา เราล้มอยู่มันไม่น่ารู้มั้ง
เอ้า ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
ใครโดนปุ้งอ่ะ
โอเค
ต้องหาที่ชุบมังก่อนว่ะ
นี่ ทนไว้ทนไว้ทนไว้
มังอดทนไว้มังอดทนไว้เจอกระดาษคำตอบ
ชนอยู่
โอ้สวย เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอเจอแล้ว
เฮ้ยเอาออกมาสิออกมานั่นมันทาง
เอ้ยสวยสวย
เออเขาแอบ
ตัน โอ้โห
เงียบคนเดียว
เขาไม่เรียกแอบอันเนี้ย
โอเค
รอบๆตัวเรา
เฮ้ยเจอหนึ่งเล่ม
เฮ้ยอยู่ไหนกันน่ะอยู่ไหนกันน่ะ
สวย
อยู่ไหนไม่รู้
เฮ้ยปิดก่อนปิดไฟฉายก่อน
เข้ามาหรือยัง
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว ใครเปิดไฟฉายใครเปิดไฟฉาย
เสียงมันเดินแถวเนี้ย มังเปล่าเอาไม่ใช่มันเป็นหลอดไฟพี่
มืดมากเลยอ่ะมืดมากจนมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
พี่ปิดไฟฉายแล้วพี่ปีตรงใต้หลอดไฟมันมัน
พี่ปิดไฟฉายแล้วแต่มันไม่มืดอะเนี่ย
มัน มันคงจะเนียนพี่
มันมันมืดมาก
เฮ้ยตกใจ เฮ้ยมามา
คุณ
โอ้อะไรไม่เห็นเลย
ทางตันทางตัน ไปเร็วไปเร็ว
อาจารย์
ติดติดติดเก้าอี้ติดเก้าอี้ติดเก้าอี้ไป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 
เออ เออ เออปิดตรงนี้ก่อนละ
ทางตันทางตันทางตัน
อาจารย์อาจารย์
ทางตัน
มาทางนี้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 
ว้าย อ้าอ้า
ไปไม่
มาทางนี้สิ
อ้าตันตัน
กุญแจ
มาทางนี้มาทางนี้ไป
เออ bye bye ลาโลกลาโลก
เอ้ย
ลาโลก
ไม่
เรามี med
ไม่
เรามี med kit เรามี med kit
โอเค
เธอจะร้องไห้ทำไมเธอมี med kit
เฮ้ยแม่งโหดจริงว่ะโหดมากอ่ะมันปิดประตูด้วยรอบเนี้ย
โอ้ ประเด็นคือ
เออ
คือประเด็นคือแมปนี้มันแคบด้วยแหละมันก็เลยยากด้วย
ใช่ใช่มันแคบมากตอนแรกตอนแรกก็มีว้าย
ว้า
ว้าย
ตอนนี้เหลือใครเนี่ย
เนี่ยเหลือที่ผม
มังเฮ้ย
เหลือผมเหลือผมไม่อยู่หลังพี่พี่
ตามพี่มา มันตามพี่มาฮัลโหล
โคตร
ทาง
เข้ามาแล้วปิดประตูด้วย
จำแก
ตัน
ปิดประตูด้วย
ทางตัน พี่เห็นพี่ไหม ดูดิมันปิดประตูแล้วอัดเราด้วยอ่ะไม่ให้เราเดินออกไปอ่ะ
เราเหลือเราเหลือเขาคนเดียวเนี่ย
เอาแล้วความหวังของผู้บ้าน
เราพี่ต้องทำยังไงอ่ะพี่ไม่อยากอยู่คนเดียวอ่ะ
เราหมู่บ้าน
ชุบสักคนหนึ่งอ่ะ
เออ
เขาได้ยินเสียงมันใกล้ๆอ่ะ
จริง
แต่เขาไม่อยากออกไปเลยอ่ะ
ถ้าเธอไม่ออกมาคนอื่นก็ตายกันหมดนะเว้ย
แล้วเม็ดคิดอยู่ไหนอ่ะถึงเวลาที่เขาต้องไปละ
เออมันเจ้าสแก
เฮ้ยเบอร์จีมีคนมา โอ้พี่บีมา
ชุบมิกชุบมิกชุบอ้าว
Med kit อยู่ไหนไม่มี med kit
สวยแล้วชุบดิชุบ
ไม่มี med kit
ชุบชุบชุบพี่ไว้ก่อน
เรียบร้อยปิดประตูเธอปิดประตูปิดประตูเข้าไปอยู่ปิดประตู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 เร็ว
เดี๋ยวดูลาดเราให้เดี๋ยวดูลาดเราให้
เธอปิดประตูเธอปิดประตูดิเธอปิดประตูเธอปิดประตูดิเออ
มองไม่เห็นอะไรเลย
พี่พี่ปิดประตูปิดไฟฉายปิดไฟฉาย
นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
ไม่มีไม่เห็นอะไรเลย
แล้วก็นิ่งที่สุด
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
นิ่งที่สุดนิ่งที่สุด อุ้ยได้ผลได้ผล
มันมันวิ่งมัน
เฮ้ยมันได้ผลว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันวิ่งเข้าไปในห้องอ่ะมันวิ่งเข้าไปในห้องอ่ะ
เอาเอาเอา
เอาแล้ว
เอาเอา
เอาแล้วเฮ้ยมันกำลังลองนิ่งไว้เธอนิ่งไว้เธอนิ่งไว้
ได้ผลจริงไหมเนี่ย
พี่บินนิ่งไว้ กั้นหายใจอุ้ยสวย
เฮ้ยมันไม่เห็น
อุ้ยมันได้ผลน่ะ
เฮ้ยมิกเดี๋ยวเราไปหานี่กันไปหา med kit ให้บีดีกว่าไปเผื่อบีมาเก็บ
ใช่ใช่
โอเคโอเค
แล้วชุบเรา
ทุกคนหาเม็ดแล้วก็พานำทางไปทีนะ
อ้าวเราจะออกยังไงพี่บีต้องมาเปิดประตูให้เนี่ย
เออ
เธอออกมาเธอออกมาเปิดประตูนี้ให้
มา
พี่บีพี่บีปิดไฟฉายแล้วก็ย่องย่องอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
เขาเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
มันได้ยินเสียงเท้า
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วพี่บีแอบแอบ
มันมามันมาแอบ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 ปิดประตูปิดประตู
แอบ แอบ
ปิดไฟฉาย
ไม่ ไม่กล้าขยับตัวเลย
พี่แอบที่สุด
เฮ้ยป้าป้าอยู่ไหนอ่ะ
มันวิ่งเข้ามาแล้ว
พี่
มันวิ่งเข้ามาแล้ว
โอ้โคตรระทึกโอ้ฉากนี้ระทึกมาก
เอาแล้วมันปิดประตู
นิ่งไว้นิ่งไว้
มันปิดประตูด้วย
พี่บีพี่บีถอยถอยถอยไปแอบมันมันจะต้องเดิน
เออไม่กล้าขยับตัวเลย
มันจะต้องเดินย้อนพี่บีหลบถอยหลังเดินถอยหลังแล้วเดินถอยหลังพี่
ไม่กล้าข ไม่กล้าขยับตัว
เฮ้ย
<laughs>
เอ้าไม่ขยับมันไม่เอาพี่ได้อะ
โอเคโอเคมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
What
<laughs>
มันตาถั่วขนาดนั้นเลยเหรอ What
ออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลย
เออจุกประตูเอาออกมาแล้วจุกประตูออกมาเลยแล้วก็ตรงมา
ถามมั่ง
ออกมาเลี้ยวขวานะ
ตรงวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยตรงไปตรงยาว
มาเร็ว
เนี่ยห้องเขาห้องเขาเสื้อดำเสื้อดำนี่คนสุดท้ายนี่ห้องซ้ายนี่มีไมเคียนหนึ่งแล้วชุบมิกเลย
ตรงยาวตรงยาว
เอามิกเล่นอ่ะ
โอเค
อ่ะเอาผมเหรอ
เอามิกเล่น
มิกมาอยู่ใกล้ๆก่อน มิกมา
เฮ้ย
มิกอยู่ไหน
ตกใจเสียงเก็บตลอดเลย
ตอนนี้ เดี๋ยวดูต้นทางให้ บังดูฝั่งนู้นเดี๋ยวพี่ดูฝั่งนี้
มิกมิก
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ครับผม
โอเค
เดี๋ยวจะย่อง
เฮ้ยกลับมามันกลับมามันกลับมา
มันกลับมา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 
เฮ้ย
มิ
ป้ามันไม่ยอมปิดประตูอ้าวเฮ้ยประตูมันมีเวลาวิหนึ่งเว้ยให้เราวิ่งเข้าอยู่
อ๋องั้นเราก็ต้องตามตูดมันเหรอเราก็ไปอยู่ด้านขวาพี่
ประตูประตูมันล็อกไหมอ่ะ
มันล็อกแต่ว่าตอนเมื่อกี้ที่มันเปิดอ่ะมันจะมีเวลาประมาณวิสองวิอ่ะมันจะเปิดทิ้งไว้ให้อ่ะ
อ๋อ
ประมาณสามสี่วิได้อ่ะเราก็เดินเข้าไปได้
ก็ ก็คือเราไม่ต้องเราเราไม่ต้องหากุญแจก็ได้
ไม่รู้แต่เราจะวิ่งตามมันยังไงอ่ะใช่ปะล่ะ
นั่น
นอกจาก
ก็ต้องมี
เลยสิ
แบบมีคนล่ออีกคนนึงรอรอวิ่งเข้าประตูอ่ะ
คนจู๊กเหรอ เขาออกไปได้ยัง
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวผมรอดเดี๋ยวผมรอด
วิ่งวิ่งท้าทายผีเลยนะ
มันไปไหนแล้วอ่ะมันหายไปแล้วอ่ะ
อ๋อเขาอยู่ที่เดิมอ่ะ
เขาไม่เห็นป้าแล้วอ่ะ
ว้าย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเสียงมาแล้ว
เธอไปอยู่ห้องท่อไว้ไปขวาขวานู่นนู่นซ้ายนู่นนู่น
นั่นไงนั่นไง
ยูฮู
ท้าทาย
ข้างหน้านู่น ข้างหน้านู่น
What's up
ท้าทาย
ไหน
ข้างหน้าเขาข้างหน้าเขาที่เขาชี้มาเนี่ย
What's up man
นี่เหรอ
ตรงไปแล้วห้องขวา ห้องขวาไปเข้าไปแอบในนั้นเลย ปิดประตูด้วยปิดไฟด้วย
เร็ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
มีต้องไปหาที่แอบเพราะต้องให้ป้าเข้าประตูนั้นไปก่อนอ่ะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวรอบนี้ต้องล่อต้องล่อรอล่อรอล่อ
เปิดแล้ว
เปิดเฮ้ยมันเปิดแล้วอ่ะ
เฮ้ยมันเปิดกลับมาแล้ว
เฮ้ยมัน
เฮ้ยมิกไป
ไปห้องบีบีแล้วเข้าไปห้องบีบีแล้ว
มันมันไอ้นี่
เรียบร้อย
ไม่ทันว่ะ มันแล้วมันแล้วแต่โอกาสมันว่ามันจะเปิดหรือไม่เปิดอ่ะเนี่ยมันเปิดได้ปะเนี่ย
เอง ตกใจหมดเลยอ่ะ
อุ้ยไม่ทัน ชิบหาย
<laughs>
วิ่งกลับมาแล้ว
มิกเร็วไป เฮ้ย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 อ้าว
ชิบหายแล้ว
What's up man
<laughs>
พี่พี่
ไม่ช่วยอะไรมิกไม่ได้เลยอ่ะ
เฮ้ยไม่แน่เดี๋ยวผมต้องหาห้องเงียบๆแล้วก็
แล้ว
What's up, bro?
แล้วก็ มัน
มันต้องให้มันเปิดประตูเองเหรอมิก
ปากกระทะนะมันปากระทะนะ
เก๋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 
มันตามมิกอยู่อะ เรียบร้อย
เรียบร้อย
โอ้ยาก
แตก
โอ้ยยากอ่ะ
อะ
ที่สี่ผมผมของจริงแล้วของจริงแล้ว
เอางี้ เรา มาวางแผนกันไหม คือเหมือนจุกไม่ค่อยได้เลยเว้ยจุกรอบใกล้ๆต้องจุกไกลๆถึงจะได้เว้ยมามาเอานี้เราย่องไหมรอบนี้เราย่องกันไหม
ได้
โอเคโอเค
เออเล่นแบบย่องเลยอ่ะ
ลืม
รอบรอบ
เฮ้ยแต่
ก็เริ่มอีกอะ
รอบรอบนี้เราเอาจริงแหละ
จริงๆไม่เดินธรรมดามันก็เงียบนะ
งั้นก็ห้ามวิ่ง
ย่อง
ห้ามวิ่งเอาวิ่งเฉพาะตอนหนีอย่างเดียวงั้นพี่ไปซ้าย
แต่
ย่องไงอะ
นะพี่ไปซ้ายนะ ใครก็ได้
โอเค
เดี๋ยว
ไปขวาเลย
ผมไปขวา
ผมไปขวา
เอ้า
ผมไปขวา
เธอไว้คนเดียวเนี่ยเธอ
ทำงานเป็นทีมทำงานเป็นทีม
เฮ้ย
ได้
เธอเดี๋ยว
เดินระวัง
กุญแจ
เขาไปด้วย เขาไปด้วย
เก็บเลย
ระวังท่อด้วย
เธอเธอเธอห้องห้องนู้นเธอห้องนู้นนู่นนู่น
รู้ ย่องย่องตลอดอะบอกเลย
นี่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 
เจอวาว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 
เออปิดก่อนเลย
โอเค
เราเนี่ยคือแก๊งนักเรียนที่โหดที่สุด
เฮ้ย เก็บแล้วใบหนึ่ง
เราเป็นแก๊งนักเรียนที่โหดเหี้ยมเอาบะหิต
เจอ เจอ Med Kit เจอ
เจอแล้วไป
Med Kit
เราจะมาปราบป้า
โอเคเรามี Med Kit กันทุกคน
ป้า
มั้ง
ป้ามาป้ามา
กดนั่ง
เธอล่อไว้เธอล่อไว้
เธอเขาต้องจุกป้าเห็นเขา
พี่ไว้ โอเคพี่ไว้โดนอยู่
เธอ
โอเค
เธอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอพามาเหรอ
ชิปแล้ว เธอแอบไว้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 
นี่มั่งมั่งนิ่งไว้ นิ่งไว้อย่าวิ่ง วอหนึ่งวอหนึ่ง
อยู่ใกล้ป้าหัวใจเต้นตึกตักตึกตักเลย
แอบอยู่แอบอยู่
นี่ก็อยู่ใกล้บ้านเหมือนกันหัวใจเต้นตึกตึกตักตักเลย
อืมแอบชอบป้าปะเนี่ย
มันอยู่
เฮ้ย
<laughs> มีตกหลุมเป็นคนตกหลุมรักป้าว่ะ เออปิดวาล์วห้องนี้แล้วเวลาเดินย่องอะไม่มีเสียงเลยเว้ย
เฮ้ย ใช่ไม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 ่มีไม่มีเสียงเท้านั่นเราย่องตลอดเลย
อ๋อ
เฮ้ยเงียบสิ
โอเค
โอเคเงียบ
เอ๊ะ อันนี้ห้องเดิมใช่ปะ เออ
ใช่ใช่อันนี้ห้องเดิม
ไม่น่ามีอะไรโอเค
เขาต้องไปไหนต่ออ่ะ
ตรงไปตรงไปหามิกตรงไปหามิกเราครบแล้ว
กุญแจเจอยัง
เจอกุญแจแล้วเจอกุญแจ
โอ้ยจริงจังเว้ย
เฮ้ยเสียงเสียงมาด้านหลังด้านหลังวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยด้านหลังมาด้านหลังมา
ไปไปไว้ซ้ายผมขวา โอเคโอเคโอเค
ปิดตู้ปิดตู้ ป้าตามใครอะบี
ตามเขาเหรอ
เออ เขาหรือบีวะ
แยกย้ายก่อนแยกย้ายก่อน
ป้าตามเขาเหรอ
ตามใครไม่รู้เสื้อขาวอ่ะ
พี่อะไรอย่างนั้นอ่ะ
ตามผมตามผม
อ๋อเหรอ
วู้ฟูว่าฟูว่าก่อว่าจ่าชา
เจอกุญแจ
เจอ med kit
สวย
เฮ้ยมันตามผมไม่หยุดเลยตามผมไม่หยุดเลย
โอเคโอเคเอ็มมังรออยู่มังรออยู่ทุกคน
ระหว่าง ระหว่างนี้ที่ตามมังเราเราหาของรีบ
โอเคโอเค
เฮ้ยเรียบร้อย
หาของ
เดี๋ยวเปิดห้องชั้นสองให้เปิดห้องชั้นสองแล้ว
โอเค
ไปขึ้นไปขึ้นไป
โอเคชั้นสอง
โอ้โหเธอลากมาด้วย
เฮ้ยมันปากระทะมาเกือบโดน
ชิปไก่แล้วไปเปิดประตูให้หมดป้ายังตามอยู่ป้ายังตามอยู่
เขาแอบแล้วเขาแอบแล้ว
ชิป ป้าตามฉันน่ะ
ตามเธอเหรอ
ตายแน่เลยอ่ะ
เธอวิ่งไปก่อน
มั่งมั่งไปเอาพยาบาลยัง
อยู่ไหนอยู่ไหน
นั่นน่ะตรงไปเลยเลี้ยวซ้ายห้องน้ำแล้วห้องแรก
ป้าปากระทะ
โอเคโอเค
เออตามมาทำไมอ่ะ
มันปากระทะใส่อ่ะ เรียบร้อยอ่ะตันอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ตามเอ้ยเขาโดนเบา
เธอจะส่งสายมาเขาเธอจะส่งไฟฉายมาเขาเธอจะส่งไฟฉายมาเขาเธอปิดนิ่งไว้
ชุบเลยชุบ
เธอนิ่งไว้
พี่ไว้เดี๋ยวผมรอมันก็ได้เดี๋ยวผมเดินดังๆมันน่าจะมาหา
ลองตะโกนเรียกดู
ทุกคนเรียก
กับข้าวกับข้าวอะไร
<laughs> เธอชุบเต็งได้ไหม
ได้แต่ว่าเขารอมันไปก่อน
มังมัง มันมาจริงด้วยไว้
มันยังอยู่เหรอเธอเหรอ ชั้นหนึ่งกับชั้นสอง
ผีมันกำลังวิ่งมา ผีมันกำลังวิ่งมา
ชั้นหนึ่งชั้นสอง
อุ้ยโคตรลุ้น
ใคร
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ห้องน้ำอยู่ไหนอะยังหาห้องน้ำไม่เจอเลย
อุ๊ยระวัง เอ้า ใครโดนเนี่ย
<laughs> ดังปก มิกไงชื่อขึ้นขนาดนั้น
เออ
พี่ปิดวาล์วอยู่พี่ปิดวาล์วอยู่
นั่นไงเห็นเปล่าเห็นเปล่า
พี่ปิดวาล์วชั้นสองอยู่
เออ
แต่มันป้าเดินมาเลยอ่ะ
สวย
ทำไมข้อสอบเราน้อยจังเลยอ่ะ
เจอกุญแจเจอกุญแจ
นั่นดิไม่
สวย
ยิ้มคียิ้มคี
ยิ้ม
ป้าอยู่ไหน
ป้าอยู่ชั้นสองมั้ง
จริงเหรอ
ไม่แน่ใจ
อยู่ชั้นหนึ่งครับอยู่กับผม
โอเค
เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยเวลาเจอป้า
เธอ ลองค้นตามห้องดูห้องดนตรีอะไรพวกนี้ยังไม่ได้เข้าเลย มีเอ้ยนี่ไงมีข้อสอบ
เฮ้ย มัน มันกำลังเดินขึ้นมาชั้นสอง
จริงเหรอ
ห้ามวิ่งห้ามวิ่งพี่บีถ้าเจอแล้วแบบ
เจอแล้วเจอแล้ว แอบอยู่
เฮ้ยมันอยู่กันไรจ้า
อ้าว
<laughs> เสียงเสียงดังปัก
ไก่
ป้าไปยังไม่รู้อ่ะมีข้างหน้ามีป้าปะ
ไม่มีอ่ะผมไม่เห็นอะไรเลย
ชั้นสองไม่เห็นอะไรเนาะโอเค
ใช่ งั้นอยู่ชั้นหนึ่ง
เฮ้ยใครเปิดอ่ะ
ทำไมกระดาษกระดาษมันหายากจังอะ
นั่นดิ
เราไม่ได้ยังไม่ได้ค้นเลยขึ้นมาชั้นสองอ่ะ
พี่บี
ฮะ
ผมอยู่หลังพี่อ่ะ
คือพี่เดินแบบเต่ามากอ่ะตอนเนี้ย
เดินตูดแอนเลยพี่
เอาเหมือนกัน
โอเคไปเดี๋ยวลงชั้นล่างนะจะเปิดห้องยิมให้ คิดว่าบางทีอ่ะอาจจะอยู่ในห้องยิมก็ได้ห้องตรงนี้อาจจะไม่มีแล้วไง
โอ้โห
อืม
อาจจะเพิ่มระดับความยากอ่ะ
ป้าวิ่งมาป้ามันวิ่งมา
ป้าอยู่ชั้นไหนอ่ะ
ชั้นหนึ่งครับชั้นหนึ่ง
อย่าวิ่ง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  นี่ไงได้ยินเสียงกระทะป้าด้วย
ตรงนี้เปิดได้เหรอ
เปิดได้เปิดได้ เฮ้ยป้าอยู่ทางซ้าย
ป้าป้าป้าอยู่ข้างผมเลยอยู่ด้านหน้าหน้าห้องผมเลย
นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้อย่าเดินนะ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 
อันไหน โอ้พี่บีวิ่ง
เรียบร้อย
มันได้ยินเสียงพี่บีแล้วพี่บี
ไป แล้วครับจังหวะนี้ครับผม
แอบ
วิ่งไปแล้วครับผมจังหวะนี้โอ้โห น่าคุ้นคุ้น
เอา
มิก
เอ้าทำไมมิกโดน
โดนมันโดนปลาเปล่ากระทะ
เปิดห้องยิมแล้วเปิดห้องยิมแล้ว
เฮ้ยผมเจอกระดาษแล้วห้องพยาบาล
สี่ใบแล้ว
เฮ้ย
ผีอยู่ชั้นหนึ่งกำลังไปห้องยิม
มันมาหาพี่อ่ะ
เขาไม่มีเม็ดคิดจะชุบมิกแล้วอ่ะ
มันมี med kit ห้องหนึ่งอยู่ผมเจอ
ฟัง
อุ้ย
เออห้องไหนห้องชั้นสองเหรอ
ป้าเปิดมาเลยอ่ะ
ชั้นหนึ่งอยู่ห้องน้ำ
ป้าเปิดประตูปุ๊บ แล้วพี่แอบนั่งอยู่มันก็เลยปิดประตูไปอ่ะมันไม่เห็นอ่ะ
มันอยู่ชั้นสองมันอยู่ชั้นสองมันอยู่ชั้นสอง
ให้พยาบาลเคลียร์ ให้พยาบาลเคลียร์
พี่ผมล้มบ่อยมากพี่ชุบผมมันจะดีเหรอ
พี่ไม่ได้ชุบมิกเลยพี่ยังไม่เจอมิกเลย
อันนี้ อันนี้ผมอันนี้มังอันนี้มัง
เอาสับสนหมดแล้ว
ชุบไปก่อนชุบไปก่อนเราต้องมีตัว
อ๋อนี่มัง
ไม่ผมจำได้มี
ช่วยเยอะ
Med Kit ตรงนี้ไง เออ นี่
มังอย่าวิ่งมันหยุด
มันน่าจะ random อะ
เสียงป้าเดินมา
น่าจะอยู่ในๆ
สวยแล้วอ่ะ
เลยอะ
ตายแน่เลยอ่ะมอบแล้วกันนะป้าขอร้องแล้วป้าป้าอย่าทำอะไรผมนะ เดี๋ยวซื้อกระทะไปให้ เดี๋ยวส่งกงเต็กไป
เดี๋ยวซื้อโคเรคิงให้เลยเนี่ย ผมรออยู่ผมรออยู่พี่ไว้
โคเรคิงไม่ติดกระทะด้วยป้า
อุ๊ย
เอ้า แอบป้าอยู่
โอเค
มันอยู่ชั้นไหนอะ
พุทโธธัมโมสังโฆกะละมง
เฮ้ยมันเข้ามาแล้ว มันเข้ามาแล้ว มันเข้ามาแล้ว มันไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็น
พี่รู้สึกหัวใจพี่เต้นตึงตังตึงตังพี่ไม่รู้แต่พี่หลับตาอยู่ตอนนี้
โอ้โฮมันเข้ามามันปิดประตูแล้ว มันปิดประตูแล้วมันปิดประตูห้องเรา
พี่ไม่ทำอะไรทั้งนั้น คือป้ามันไม่ไปจากตรงนี้เลยอ่ะ ร้อยหัวใจหยุดเต้นก่อนแล้วกันอันนี้มังกับมิกนอนอยู่ใช่ไหม
ใช่
ไม่ผมผมลุกแล้ว
ไม่
โอเคโอเคโอเค
กำลังไปห้องยิม
ไม่เมื่อกี้อะที่ที่ผม
ๆใคร
ไปฝั่งดิ
อุ๊ย
มีกุญแจอะไรป้าลองมาเปิดหน่อย
เขามีกุญแจเขามีกุญแจ
ตกใจหมด
ลองมาเปิดหน่อย
โอ้ย
ระวังระวังท่อนะ
ดิ
ระวังท่อนะ
ตกใจหมดเลย มิก
ท่อระวังท่อ
ตัวมังตัวมังโคตรตกใจเลยดูกี่แอบตรงหลัง
พ่ออยู่ไหนอ่ะ ป้ามาไหมเนี่ยหัวใจเต้น
เฮ้ยประตู ประตูนี้เราเข้ายังอะ ประตูด้านหน้า
ยังยังยังเข้าไปเลย
เนี่ยเขาอยู่ชั้นเนี้ยมีใครเห็นไฟฉายเขาไหม
พึ่งป้า
อยู่ตรงนี้
เฮ้ย
มา
ปะ
มา ว้าย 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 นี่ไอ้ประเทืองนี่หว่า
ล่าไปไกลๆได้ไหมไปฝั่งซ้ายเลยได้ไหม
ผมวน ผมวนกับป้าอยู่ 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 วู้ วู้กระดาษด้วย
เฮ้ยมังเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
เจอกระดาษแล้วผมเจอกระดาษแล้วเมื่อกี้ผมวนอยู่
ยูฮู ยูฮ
ผมวูนอยู่ ผมวนอยู่
ฮัลโหล
ผมวนอยู่ ไปแล้ว
พี่บีถอยไป
ยังจู้กับป้าอยู่เลยเหรอ
ใช่ ๆ มันวิ่งตามผมไม่หยุดเลย
โอเคตอนนี้เรารีบหาเรารีบหาทางออก
นี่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 ห้องนี้ห้องนี้ เปิดเลยเปิดเลย
เฮ้ย
โอเคสวยเปิด
เปิดได้
เฮ้ยอะ
โรงอาหารได้แล้ว
เฮ้ยอะ เฮ้ยอะ
หาข้อสอบหาข้อสอบ
เอาดิเอาดิ เอาเลย เอาเลยทุกคนผม
เจอแล้วใบหนึ่ง
เจอวาล์วเจอ
ผมเป็น
เจอวาว
วาล์วปิด
ตัวล่อให้
เจอวาวเจอวาวเจอวาว
วาล์วก่อน
ผมเป็นตัวล่อให้ ผมเป็นตัวล่อให้อยู่
เจอกุญแจ
มันปากระทะใหญ่เลย
ปิดวาล์วอยู่ปิดวาล์วอยู่ปิดวาล์วอยู่
เอาดิเอาดิ วิ่งมาป้า วิ่งมา เอาดิ เฮ้ย ผมจุกให้อยู่
ตอนนี้
ผมจุกให้อยู่ ผมจุกให้อยู่ผมจุกให้อยู่
โอเคโอเคโอเค
บอกเลยได้ทั้งวัน
มัน
บอกเลยได้ทั้งวัน ห้องนี้ได้ทั้งวัน
ดีดี
บอกเลย ผม ผมบอกเลย ผมอยากให้ทุกคนดูจอผมมาก ผมบอกเลยว่าผมจุกได้ทั้งวัน
ผมได้กุญแจตัวพีอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าออฟฟิศหรือเปล่า
ต้องกุญแจออฟฟิศอะถ้าเป็นกุญแจออฟฟิศขึ้นไปชั้นสองเลยใครเก็บได้อะ
โอเคเดี๋ยวผมจะลองขึ้นไป
มามาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไม่ไม่แน่ใจว่าใช่เปล่า
พี่ว่าน่าจะน่าจะมิกอะที่เก็บได้อะ
ทุกคนทุกคน ทุกคนเดินได้เต็มที่ วิ่งได้ตามสบายเลย เร็ว
โอเครอไว้ฮึดใจไว้ฮึด
เนี่ย
ๆเร็วๆ
ใจไว้
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้น่าจะมีของ
ผมผมผมจุกวนอยู่เนี่ย
มีเข้าเลยมีเข้าเลย
ผม
เออ
สวย
บอกเลย
ดูซิมีอะไรบ้างค้นค้นค้น
<chuckles>
เออเจอกระดาษคำตอบ
โอเคอีกสองแผ่น
เล็กใบเล็ก
สวยเหลือ
เท่านั้น
ใบเล็กเออเล็กสองแผ่น
อีกสอง เหลืออีกสอง
ห้องขวาไม่มีอะไรเลย
นี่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 อันนึงอีกอันเดียวอีกอันเดียว
เจ๊กใบเจ๊กใบ โห อะไรสีแดงๆอ่ะอุ้ยนี่มันรังของไอ้ป้านี่ปะเนี่ย นี่มันห้องของป้าปะเนี่ยเนี่ยมีรูด้วยอ่ะ
ใช่
มีห้องป้าด้วยเหรอ?
เออมีห้องป้าด้วยแล้วห้องป้าโคตรสกปรกอ่ะ โอ้ยน่าเกลียดน่ากลัวมากเลยครับ
เหลืออีกอันเดียวอ่ะเราจะหาที่ไหนดี
โอ้ย ต้องวนหาเรื่อยๆก่อนนะที่เก่าๆอะไรอย่างเงี้ยวนให้หมดเลย ยกกับป้าอยู่เหรอ
ใช่ ผมยังจุกอยู่
สู้ๆมังพี่หากระดาษให้อยู่
ผมไม่เคยจุกอะไรนานขนาดนี้มาก่อน
ป้ากินเข้าไปเปล่าวะ นี่ไง
ใช่เหรอ? เออ สวย
เอ้ย
โอเค สาม
โอเคโอเค
ตกอยู่
สอง
มาเจอข้างล่าง
ไหนอ่ะ
โอเคมั่งเดี๋ยวไปช่วย
สาม สอง หนึ่ง ป้า ป้าไปแล้ว ป้า ป้าวิ่งไปประตูแล้ว ป้ามันป้ามันไม่สนผมเลย
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ป้ามันไม่สนผม
โอเค
เฮ้ยเฮ้ย
ออกประตูได้ออกเลยออกไปเลย
ลงใช่ไหม
มันต้องรอไม่มันออกไม่ได้มันต้องรอพร้อมกันมันต้องรอพร้อมกัน
เฮ้ยป้า
เอา
เอาเลย
แย่แล้ว เขาลงมาข้างล่างแล้ว
เร็ว เร็วเร็วมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
กำลังกำลัง มังมาแล้วมาแล้วตาม
กำลังกำลังวิ่งไป
เร็ว
มาตามมา
กำลังวิ่งลงไป
เร็ววิ่งมาทางนี้เร็วนี่นี่
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ตรงไหนอ่ะ
นี่ไงนี่ไงที่เขาไฟฉายเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย แล้ว
เฮ้ยเพิ่งเพื่อนมายังให้เพื่อนยังขึ้นขึ้นขวาก่อนไปเร็ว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 
อ่ะกำลังมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
เร็ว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 
เร็ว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 
มัง
เร็ว ๆ ๆ มาแล้ว เออ
โอ้โห
<chuckles>
เฮ้ยถือว่าเราทำเวลาได้ดีนะยี่สิบหกนาที
เออ
โอเคครับ
อ่า
Lunch Lady จบไปแล้วนะครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าชอบพี่อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์ด้วย ฝากไปติดตามพี่บิ๊กกับ มังส์เทียส บาไลพีเคนะครับ เจอกันพานะครับ บ๊ายบาย
เจอกัน
บาย
<chuckles>